Thailand Journey วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปย้อนประวัติศาสตร์กันในหัวข้อ ไอ้อ้วนถล่มนางาซากิ วันที่ เก้า สิงหาคม หนึ่งเก้าสี่ห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีตามเวลาท้องถิ่น เครื่องบินสหรัฐแบบ Boeing บี ยี่สิบเก้า Super Fortress รุ่น Bockscar ได้ทิ้งระเบิดปรมาณูชื่อรหัส Fat Man เหนือเมืองนางาซากินะคะ ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นเมืองท่าแล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมมากในสภาวะสงครามโลกครั้งที่สองในสมัยนั้น ถือได้ว่าเป็นเมืองที่สองในประวัติศาสตร์ที่ถูกทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ในสภาพสงคราม เป้าหมายการทิ้งระเบิดครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อบีบให้ญี่ปุ่นจำนนโดยเร็ว แต่ก่อนหน้าวันดังกล่าวนะคะ เขาล็อกเป้าเอาไว้ว่าจะต้องเป็นเมืองโคคุระ แต่ว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจสภาพอากาศไม่ดีนะคะ เขาก็เลยมาถล่มนางาซากิแทน หลังจากที่เขาถล่มฮิโรชิมาแล้ว ระเบิดก็ทำลายพื้นที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ เป็นวงกว้าง บ้านไม้ทุกอย่างเนี่ยถูกทำลายไปหมดเลย แล้วภายในสิ้นปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะคะ ก็มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ รวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากรังสี แล้วก็บาดแผลราวๆ เจ็ดหมื่น คน เรื่องราวของนางาซากินะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์เตือนภัยมนุษยชาติเรื่องปรมาณูสืบมา